อีซูซุพลิกโฉมการแข่งขัน นาฏมวยไทยอีซูซุรูปแบบใหม่ ชวนคนไทยส่งแรงใจเชียร์เยาวชนคนเก่ง รอบชิงชนะเลิศ ในวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคมศกนี้ อีซูซุสานต่อโครงการ รักชาติรักมวยไทย สนับสนุนเยาวชนทั่วประเทศ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์ไว้ ซึ่งศิลปะมวยไทย อันเป็นมรดกของชาติ ในการแข่งขันนาฏมวยไทยอีซูซุซึ่งจัดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 12 โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์อีซูซุนาฏมวยไทยเมตาเวิร์ส 2022 ครั้งแรกกับการพลิกโฉมการแข่งขันนาฏมวยไทย สู่จักรวาลแห่งจินตนาการ หรือเมตาเวิร์สโดยผู้เข้าแข่งขันทุกทีม ร่วมสร้างสรรค์ลีลาแม่ไม้มวยไทย ประกอบจังหวะเพลงในรูปแบบ Virtual Stage ผสานภาพเสมือนจริง ด้วยระบบคอมพิวเตอร์กราฟิกสุดตระการตา นับเป็นการแข่งขันรูปแบบใหม่ ที่จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้เข้าแข่งขัน และผู้ชมทั่วประเทศอย่างแน่นอน ซึ่งมีตัวแทนเยาวชนจำนวน 10 ทีม ที่คว้าตำแหน่งแชมป์ระดับภูมิภาคจากทั่วประเทศ ตบเท้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทุนการศึกษากว่า 1 ล้านบาท ผู้ชมที่สนใจสามารถร่วมชมและเชียร์เยาวชนมากความสามารถ ในการแข่งขันนาฏมวยไทยอีซูซุรอบชิงชนะเลิศอีซูซุนาฏมวยไทยเมตาเวิร์ส 2022 ได้ในวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม หรือวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา 10 นาทีเป็นต้นไป